ฉันไม่เคยรู้มาก่อน ไม่เคยจะคิดและนึกมาก่อน อะไรที่ตัวฉันมี
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้โมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านจอมคีรี ตำบลแม่นะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่เจ้า วันนี้ค่ะมาตามโครงการกระทิงแดงสปิริตค่ะ เป็นโครงการเพื่อสังคมที่พัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ วันนี้ค่ะมาเรียนรู้ในเรื่องของข้าวอินทรีย์วิถีคนไทยค่ะ เพื่อนำพาน้องๆอาสาสมัครที่น่ารักจากทั่วประเทศเลยนะคะ มาเรียนรู้ในวิถีเกษตรอินทรีย์ค่ะ แล้วก็ลงมือปฏิบัติเป็นชาวนาจริงๆเลย แล้ววันนี้ค่ะจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ต้องตามโมไปดูกันที่งานค่ะ แต่ตอนนี้ขอสูดอากาศก่อนนะคะ สดชื่นมากเลย
และไม่หวังว่ามันจะคืนกลับมาสักแค่ไหน
โครงการกระทิงแดงสปิริต โดยกลุ่มธุรกิจกระทิงแดง เห็นถึงความสำคัญของแนวคิดและการทำงาน เรื่องความมั่นคงทางด้านอาหาร และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จึงได้ร่วมส่งเสริมและสนับสนุน กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอินทรีย์ในพื้นที่ต่างๆ เพื่อขยายแนวคิดนั้นไปสู่การรับรู้ของสังคมในวงกว้าง โครงการกระทิงแดงสปิริต โดยกลุ่มธุรกิจกระทิงแดง บ้านจอมคีรี ตำบลแม่นะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ จัดกิจกรรมข้าวอินทรีย์วิถีคนไทย จังหวัดเชียงใหม่ ในการพาอาสาสมัครที่มาร่วมลงแรง และเรียนรู้ถึงแนวคิดและวิถีทางของการทำนาแบบอินทรีย์ เพื่อเรียนรู้และสร้างประสบการณ์ที่ดีร่วมกันครับ
นี้ฉันทำให้มันเกิดขึ้นได้ด้วยสอง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้ววันนี้ค่ะ โครงการกระทิงแดงสปิริตเนี่ยค่ะ มาทำเกษตรอินทรีย์
ครับ
มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ต้นน้ำนะฮะจัดว่าเป็นพื้นที่ต้นน้ำของดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ตอนนี้เรื่องเกษตรอินทรีย์เนี่ย
ค่ะ
เรามาทำตรงนี้ก็คือชุมชนที่นี่มีความน่ารัก แล้วก็มีความหวงแหนแผ่นดินบ้านเกิด
ค่ะ
อยากจะพัฒนา ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์เพื่อให้สิ่งแวดล้อมดี แล้วก็ได้เป็นการทำอาหารเพื่อความมั่นคงให้กับคนไทย
ค่ะ
ได้มีอาหารที่ปลอดภัยไว้บริโภคครับ
อืม อืม นี้เนี่ยค่ะ กลุ่มฟาร์มม่วนใจเราเนี่ยค่ะ มีความน่าสนใจยังไงที่กระทิงแดงสปิริตมาทำกิจกรรมนี้เนี่ยค่ะ
จริงๆแล้ว เกษตรกรที่เนี่ยท่านมีองค์ความรู้แบบพื้นฐานอยู่แล้วในเรื่องของการทำนาทำข้าวทำอะไรเงี้ยทีนี้กระทิงแดงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาเพิ่มเพิ่มเติมในเรื่องของบางแหล่งบางที่ที่เขามีองค์ความรู้ที่แตกต่างกันอาจจะนำความรู้แต่ละที่แต่ละที่เนี่ยมาใช้ร่วมกันได้ทั้งนั้นเราก็เกิดเลยเกิดการเข้ามาสนับสนุนเพื่อ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เผยแผ่แล้วก็สร้างเสริมการเรียนรู้ในเรื่องของการทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์ให้ถูกต้องแล้วก็เป็นไปอย่างที่เขาเรียกอะไรมั่นคง
ค่ะ
ครับ
อืม แล้ววันนี้น้องๆเนี่ยค่ะ จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ครับวันนี้น้องๆอาสาสมัครเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานมาถึงวันนี้เมื่อเช้าตรู่นะครับประมาณ
ค่ะ
แปดสิบถึงเก้าสิบ ชีวิตน้องๆจะได้มาเรียนรู้ความเป็นอยู่ของชุมชน
ค่ะ
ว่าความเป็นอยู่ของชุมชนทางภาคเหนือเนี่ยเขาใช้ชีวิตการเป็นอยู่กันอย่างไร ตลอดจนมาเรียนรู้ถึงการผลิต
ค่ะ
วิธีการผลิตวิธีการเพาะปลูกอย่างไรที่ทำให้พืชของเขามีคุณภาพ มาเรียนรู้กับการจัดการเรื่องของ ปุ๋ยแล้วก็เรียนรู้จากฐานการผลิตแปรรูปอาหาร
อืม อืมฟังอย่างนี้แล้วกิจกรรมดูน่าสนใจมากเลยค่ะ อย่างนี้เรา จะเริ่มแล้ว
ครับเดี๋ยวไปชมกัน
ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
ไปเลยค่ะ
ครับ
เฮ้ยอากาศดีมากเลย
ครับ
หนาว ค่ะคุณผู้ชมคะและกิจกรรมแรกของวันนี้นะคะ ก็คือให้น้องๆอาสาสมัครค่ะ ได้เรียนรู้ในเรื่องของอาชุมชน และก็เรียนรู้ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ค่ะ เพื่อที่น้องๆจะได้เข้าใจความเป็นมาของกลุ่ม และก็วิถีเกษตรอินทรีย์ค่ะ และระหว่างที่น้องๆทำกิจกรรมกันอยู่นะคะ โมก็มีบุคคลท่านหนึ่งค่ะ เป็นบุคคลสำคัญที่จะมาให้ข้อมูลโมในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือพี่ปุ้ยค่ะ พี่ปุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะพี่ปุ้ยเป็นสมาชิกของฟาร์มม่วนใจเฮานะคะ พี่ปุ้ยคะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงฟาร์มม่วนใจเนี่ยค่ะ มีความเป็นมายังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆก็เริ่มมาจากสมาชิกอะครับสามสี่คน
อืม
ซึ่งเรามีแนวคิดตรงกันว่าเราอยากจะทำเกษตรอินทรีย์ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ทำในในฟาร์มของตัวเองนะครับในสวนของตัวเองแต่ทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ด้วยความที่อาจจะเจอปัญหาอาจจะ บางส่วนเนี่ยอาจจะยังแบบ
ค่ะ
อาจจะยังไม่เข้าใจถึงถึง ถึงจุดร่วมอะไรบางบางอย่างด้วยกันก็เราก็เลยมารวมกันรวมตัวกันนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งซึ่งข้อมูลในการทำเกษตรอินทรีย์ใครพบเจอปัญหาอะไรยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็มาคุยกันมาแลกเปลี่ยนกัน
อ่า
จน จนเข้าใจครับในในสมาชิก สามสี่ คนเนี่ยว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีทิศทางที่ตรงกันนะก็เลยมีแนวคิดที่จะรวมกลุ่มกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นก็เริ่มเริ่มคุยกับสมาชิกท่านอื่นๆนะครับที่มีความสนใจร่วมกันว่าเรามารวมกลุ่มกันไหมเพื่อ
ค่ะ
เราจะสามารถทำอะไรได้เยอะขึ้น
อืม
ในการต่อยอดต่างๆอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นที่มาของการรวมกลุ่มกันของฟาร์มม่วนใจ๋ครับผม
ค่ะ อืม เห็นว่ามีสโลแกนอ่าเราจะผลิตอาหารที่ดีเพื่อแทนคุณแผ่นดินนี้ค่ะ
ครับ ครับ
อยากให้เล่าให้ฟังว่าสโลแกนนี้มีความหมายยังไงบ้างคะ
จริงๆอาหารที่ดีครับอาหารที่ดีก็ดีต่อหลายอย่างครับ
ค่ะ อืม
อันแรกก็คือดีต่อเราผู้ผลิต คือเราใช้วิถีทางทางธรรมชาติอย่างเงี้ยครับก็ทำให้เราเนี่ยไม่ไม่ไปไม่ไปสัมผัสไม่ไม่ได้รับสารเคมีที่ใช้ในกระบวนการผลิตการแปรรูปต่างๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็คือดีต่อผู้ผลิตเอง
ค่ะ
จากนั้นเราก็ส่งเรื่องดีๆเหล่านี้ให้กับผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคก็จะได้ทานของดีได้รับสิ่งดีๆ
ค่ะ อืม
แล้วต่อมาก็คือจะเป็นเรื่องของต่อชุมชน นั่นคือเราไม่ได้ทำตัวแตกต่างจากชุมชนมากนักก็คือเราก็ใช้วิถีของชุมชนเนี่ยในการขับเคลื่อนกิจกรรมของกลุ่มกิจกรรมของฟาร์มนะฮะแล้วสุดท้ายที่ดีก็คือดีต่อสิ่งแวดล้อมคือเราทุกกระบวนการเนี่ยเราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ พูดถึงความเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะ โมเห็นว่าชุมชนเนี่ยค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงก่อนและหลังยังไงบ้างคะ
ก็ แบ่งเป็นสองส่วนแล้วกันนะครับส่วนส่วนแรกนี่ก็คือในในกลุ่มเองเนี่ยจากที่เรามองเป้าหมายคนละทิศละทางอะไรอย่างเงี้ยครับพอมีการแลกเปลี่ยนกันขึ้นเนี่ยมีการคุยกันเราก็เริ่มกำหนดทิศทางของกลุ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่ากลุ่มเราจะเดินไปทิศทางไหนกระบวนการผลิตกระบวนการตลาดแล้วก็การพัฒนาศักยภาพของ
ค่ะ
สมาชิกกลุ่มเองผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยฮะ
อืม
มันก็เริ่มมีทิศทางเยอะขึ้นณวันนี้อาจจะยังเป็นจุดเล็กๆในชุมชนที่หันมามองเราเยอะขึ้นแต่เชื่อว่าต่อไปเนี่ยด้วยศักยภาพของสมาชิกในกลุ่ม
ค่ะ
เราน่าจะน่าจะขยาย
โตขึ้น
น่าจะโตขึ้นแล้วเราน่าจะช่วยเหลือสังคมได้มากขึ้นชุมชนได้มากขึ้นครับผม
อืม ค่ะ
และไม่ว่ามันจะเล็กน้อยสักเท่าไรแต่ฉันก็สุขใจที่ได้ทำ
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อน้องๆเหล่าอาสานะคะ ได้เรียนรู้ในเรื่องของชุมชนแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมฐานเรียนรู้ค่ะ มีทั้งหมด สี่ ฐานด้วยกันที่จะได้เรียนรู้ในเรื่องของวิถีการปลูกข้าวอินทรีย์ค่ะ เพื่อน้องๆอาสานะคะ จะได้เรียนรู้ว่าการปลูกข้าวอินทรีย์ที่ไม่ใช้สารเคมีเลยเนี่ยค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง และที่โมนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ คือฐานแรก ฐานที่เรียกว่าการเตรียมพื้นที่เพื่อทำนาค่ะ ก็จะมีในเรื่องของดินน้ำปุ๋ยนะคะ แล้วเราไปดูกันค่ะว่าจะมีอะไรกันบ้าง ตามมาไปด้วยค่ะ
ได้ด้วยสองมือด้วยกำลังด้วยความหวังด้วยความฝันในหัวใจ อ๋อสิ่งที่ทำด้วยหัว
พอมาทำนาอินทรีย์เนี่ยหลาย คนจะบอกว่าเป็นเรื่องยาก แต่จริงไม่ยาก การเตรียมพื้นที่อาจจะไม่ใช่ด่านแรก อาจจะเป็นการทำพร้อมๆกัน
สิ่งที่ทำด้วยความรักและไม่หวังว่ามันจะคืนกลับมาสักแค่ไหน
โอ้ยคุณผู้ชมคะ ภูเขาสูงมากเลยค่ะ ค่ะแล้วเมื่อสักครู่นะคะในฐานแรกที่โมไปค่ะไปเรียนรู้ในเรื่องของดินน้ำและก็ปุ๋ยค่ะต่อไปนะคะท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ไปฐานที่สองกันค่ะโมจะไปดูเรื่องของการจัดการหญ้าและก็ศัตรูพืชค่ะเป็นปัญหาใหญ่ของเกษตรกรเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรบ้างตามโมไปค่ะไปกันเลย ไป
อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่เชื่อไหมว่ามีความหมายมากมายสิ่งที่ทำด้วยความรักและไม่หวังว่ามันจะคืนกลับมาสักแค่
ว่ามันมีหนอนมีอะไรนะครับ ก็คือเอานกไปกินหนอน แล้วก็
การมีนกไม่ได้หมายความว่าจะเป็นผลร้าย
ใช่ใช่
ใจ ที่ได้เธอ
ค่ะและฐานที่สองก็ผ่านไปแล้วนะคะโมเดินทั่วทุ่งเลยค่ะสนุกมากเลยไปดูเรื่องของการจัดการศัตรูพืชและก็หญ้านะคะและฐานที่สามที่โมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะเป็นฐานเรื่องของการคัดเมล็ดพันธุ์ซึ่งเป็นหัวใจหลักของชาวนาเลยนะคะแล้วเราจะไปดูกันค่ะว่าการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีเนี่ยค่ะเพื่อการทำนาเกษตรอินทรีย์จะมีวิธีการอย่างไรไปดูกันนะคะข้างบนนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ไปกันค่ะ ไปจู
เพื่อคนอื่นและคนอื่นไม่ใช่แค่ความฝันของฉันเอง
ถ้าเขาเจริญเติบโตได้แสดงว่าเขาปรับตัวเองได้เราสามารถที่จะเอาข้าวพันธุ์นี้ไปลงในนาเราได้เป็นพันธุ์อินทรีย์ อันนี้คือการคัดพันธุ์ข้าวไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ข้าวที่เป็นอินทรีย์แล้วหรือว่าเราอยากดัดนิสัยข้าวที่เป็นข้าวเคมีมา
ว่าวันนี้ และตอนนี้ฉันทำให้มันเกิดขึ้นได้ด้วยสองมือด้วยกำลังด้วยความหวังด้วยความฝัน
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมคะฐานที่สี่แล้วค่ะและนี่ก็คือฐานจัดการหลังการเก็บเกี่ยวนะคะที่ฐานนี้นะคะก็จะนำข้าวเนี่ยค่ะไปแปรรูปไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็นำไปขายค่ะเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้างเห็นว่ามีข้าวแตนด้วยค่ะไปชิมกันค่ะไปเลย
และไม่หวังว่ามันจะคืนกลับมาสักแค่ไหน ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยสักเท่าไรแต่ฉันก็สุขใจที่ได้
คือข้าวมันไม่ใช่แบบผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าพอเอาอากาศออกปุ๊บจะสามารถอยู่ได้อยู่ได้นานเลยเงี้ยบางสิ่งอาหารบางอย่างเนี่ยเราเอาอากาศออกปุ๊บมันสามารถอยู่ได้ยาว แต่สำหรับข้าวเราก็ไม่ไม่ใช่ฮะ
สิ่งที่ทำด้วยหัวใจ อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่เชื่อไหมว่ามีความหมายมากมายสิ่งที่ทำด้วยความรักและไม่หวังว่ามันจะคืนกลับมาสักแค่ไหน ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยสักเท่าไรแต่ฉันก็สุขใจ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้น้องๆอาสานะคะ ก็ได้ทำกิจกรรมมาทั้งวันแล้วค่ะ และตอนนี้ค่ะพี่ๆก็ได้มาสรุปการเรียนรู้ของวันนี้ค่ะ แล้วก็มาร่วมเสวนาของกลุ่มฟาร์มม่วนใจค่ะ ดูท่าทางจะนานนะคะ โมก็ต้องขอตัวคุณผู้ชมไปพักผ่อนก่อนเพื่อเก็บแรงไว้วันพรุ่งนี้ค่ะยังไงก็ต้องติดตามกันนะคะ ไปเลยค่ะ
และไม่ว่ามันจะเล็กน้อยสักเท่าไรแต่ฉันก็สุขใจที่ได้ทำ อย่างน้อยก็สุขใจ ที่ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนไม่เคยจะคิดและนึกมาก่อน อะไรที่ตัวฉันมี หลายหลายสิ่งหลายหลาย
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
วันนี้เช้าวันนี้ค่ะ น้องๆอาสาสมัครจะได้ทำอะไรบ้างคะ
ครับวันนี้ บรรยากาศยามเช้าเนี่ยหมอกก็จะลงนะ แล้วก็ สิ่งที่อาสาจะได้ก็คือวันนี้เราได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรนะครับจะมีพระภิกษุสงฆ์ท่านมาบิณฑบาตถึง
ค่ะ
กลุ่มของความมั่นใจนี่เลยนะครับ
อืม
เสร็จแล้วเราวันนี้โมก็จะได้เคยไหม เคยเกี่ยวข้าวไหมครับ
ยังเลยค่ะ วันนี้โมจะได้เกี่ยวข้าว
วันนี้ ก็อย่างโมเนี่ยพี่ว่าน่าจะได้สักหนึ่งไร่นะ
โอ้โห เอาเลยค่ะจัดไปเต็มที่เลยค่ะ
ครับ ก็ลองดูน้อง
<laughs> วันนี้น้องๆต้องเกี่ยวข้าวใช่ไหมคะ
ต้องเกี่ยวข้าว
แล้วเมื่อเช้านี้เห็นว่าน้องๆก็เดินชม
ครับเป็นการเรียนรู้แปลงแปลงพืชผลทางด้านเกษตร
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วธรรมชาติแล้วก็การทำเกษตรอินทรีย์เนี่ย มันก่อให้เกิดสิ่งที่มีชีวิตหลายๆอย่างจะได้กลิ่นอายของความเป็นชนบท
ค่ะงี้คันไม้คันมือแล้วเคยกินแต่ข้าว อยากจะลองเกี่ยวข้าวดู
ครับ
โอเคค่ะ
อย่างไรอ่ะไป
ไปกันดีกว่าค่ะ
ไปเกี่ยวกันดีกว่าครับ
โอเค
เพื่อคนอื่นและคนอื่นไม่ใช่แค่ความฝันของฉันเอง แต่ฉันได้ทำอะไรเพื่อใคร เมื่อเราให้เรายิ่งได้ ถึงใครไม่รู้ไม่เห็นเป็นไร เพราะว่ารู้ในใจฉัน
พี่ๆสองคนนี่ทำไมไม่ไปเกี่ยวข้าวคะเนี่ย อูงานใช่ไหม
ก็จริงๆวันนี้มีอีกมุมหนึ่งนะครับของสวนนะครับที่อยากจะพามาชมครับ
ค่ะ อืม พี่ปุ้ยพาน้องโมมาดูอะไรเอ่ย
ตรงนี้ก็จะเป็นสวนผักอินทรีย์ของของเรานะครับก็
ค่ะ
เรามีก็ปลูกผักหลากหลายชนิดนะครับ
อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่เชื่อไหมว่า
พี่ปุ้ยมีหลากหลายประเภทเลยนะคะ แล้วก็ชีวภาพที่โมเห็นเนี่ยมีผึ้งมีอะไรเต็มเลยค่ะ
ใช่ครับ
ดูสมบูรณ์มาก แล้วอย่างเรื่องของสวนอินทรีย์ล่ะคะพี่โจสวนอินทรีย์ที่นี่เรามีกระบวนการทำยังไงบ้างคะ
ครับเราก็จะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับเราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงแล้วเราก็จะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเราสามารถตรวจสอบกลับได้ฮะ
ค่ะ อืม
และในส่วนของปุ๋ยหมักเนี่ยเราก็จะมีการทำเองตลอดนะครับโดยเอา
อืม
มูลวัวเนี่ยมาจากมาจากบนเขาฮะ
ค่ะ
มาจากบนเขาหญ้าหญ้าบนเขาเนี่ยจะไม่ไม่ผ่านการการฉีดยานะฮะแล้วก็เอามูลวัวตรงนั้นมาทำและที่สำคัญซึ่งเป็นสิ่งที่เราโชคดีมากคือเรามีแหล่งน้ำเป็นของตัวเองพอเรามีแหล่งน้ำเป็นของตัวเองเนี่ยน้ำที่เราได้มาเนี่ยก็เป็นน้ำที่บริสุทธิ์
อ๋อ อืม ค่ะ
แล้วไม่ได้ผ่านการผ่านสารเคมีมาก่อนครับ
อืมค่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจทางบ้านเนี่ยค่ะอยากจะมาที่ฟาร์มม่วนใจก็มาได้ที่นี่ทีนี้พี่โจอยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านบ้างคะ
ครับก็ ธุรกิจของเรานะครับเราไม่ได้เน้นไปที่ตัวเงินนะครับให้เกิดให้เกิดเป็นตัวเงินแต่เราต้องการที่จะให้คนของเราเนี่ยมีอาหารที่ปลอดภัยต่อสุขภาพกินนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเมื่อเรามีเพียงพอแล้วเนี่ยเราก็อยากจะแบ่งปันให้กับสังคม
ค่ะ
ให้ชุมชนของเราเนี่ยเป็นชุมชนที่มีอาหารปลอดภัยรับประทานแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะขยายไปในส่วนของ ชุมชนที่กว้างขึ้น
สักแค่ไหน และไม่ว่ามันจะเล็กน้อย
ยังไงก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่
อืม
ฟาร์มม่วนใจได้นะครับ
โอเคค่ะไปดูต่อแล้วอยากไปดูตรงโน้นเห็นว่ามีสตรอเบอรี่ด้วยใช่ไหมคะพี่ปุ้ย
ครับเดี๋ยวพาไปตรงนู้นเลยครับ
โอเคค่ะไปเลย
อื่นและคนอื่นไม่ใช่แค่ความฝันของฉันเอง แต่ฉันได้ทำอะไรเพื่อใคร เมื่อเราให้เรายิ่งได้ ถึงใครไม่รู้ไม่เห็นเป็นไร เพราะว่ารู้ในใจใช่ไหมว่าวันนี้
ยังมีคนรุ่นใหม่จำนวนน้อยที่ที่สนใจทางด้านนี้นะครับแต่ว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยวันหนึ่งร่างกายเราอยู่ได้เนี่ยด้วยอาหาร นะครับเพราะฉะนั้นอาหารเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เป็นสิ่งที่ สร้างความมั่นคงอย่างแท้จริงให้กับชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆคนไหนมีความสนใจทางด้านนี้เนี่ยทางกลุ่มฟาร์มม่วนใจ๋ก็ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำหรือถ้าจะมาช่วยงานมาเป็น volunteer อยู่ที่ฟาร์มของเราเนี่ยเราก็ยินดีครับ
ก็สำหรับการมาครั้งนี้ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์นะคะ คราวนี้ก็คือได้มาเห็นของจริงถึงกรรมวิธีต่างๆ ขั้นตอนที่ไปที่มา กว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์อินทรีย์ที่มีคุณค่าแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายนะคะ ทั้งของผู้ผลิตเองแล้วก็ผู้บริโภคค่ะ
ค่ะก็ รู้สึกว่าการทำการทำเกษตรเนี่ยหนูรู้สึกว่าตอนแรกอ่ะมันไกลตัวจากหนูมากเพราะว่าสายที่หนูเรียนมากับสายที่หนูทำงานเนี่ยคนละสายกันเลยแต่พอได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตการเพาะต้นกล้าทำยังไงการไปลุยนายังไงเก็บเกี่ยวยังไงหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวหนูค่ะแล้วก็น่าจะทำได้ไม่ยากค่ะ
ค่ะ ตอนนี้น้องๆก็กำลังสรุปกิจกรรมทั้งสองวันอยู่ค่ะ
ครับ
ที่ทำมาทั้งหมดในโครงการนะคะ พี่เกคิดว่าน้องๆอาสาสมัครเนี่ยค่ะ จะได้อะไรกลับไปบ้างคะ
การสรุปเราถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยน
ค่ะ
ทางพี่น้องชุมชนที่ฟาร์มม่วนใจ๋ก็ดี หรือภาคีเครือข่ายที่มาจาก
อืม
ต่างๆที่ก็ดี จะมีองค์ความรู้ซึ่งมาแลกเปลี่ยนกัน
ค่ะ
ฉะนั้นแล้ววันนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ โครงการของเราให้ความสำคัญในเรื่องของการสรุปการเรียนรู้
อืม
เพราะว่ามันมีประโยชน์กับตัวอาสาเองแล้วก็ กับที่นี่ด้วย แล้วก็
ค่ะ
บอกกันทุกครั้งครับ บางครั้งมีอะไรแล้ว อยากจะเสนออะไรเนี่ย คำพูดทุกคำล้วนมีความหมายล้วนมีคุณค่า
ค่ะ
แต่ไอ้คำพูดที่ไม่ได้พูดออกไปเนี่ย
อืม
มันจะไม่มีคุณค่าเลย เพราะว่า คนอื่นเขาไม่รู้แล้วเราเก็บไปในใจ
อืม และทำกิจกรรมทั้งสองวันนี้โมก็รู้สึกประทับใจมาก แล้วก็ได้มาเรียนรู้เรื่องของอินทรีย์นะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่เก๊ะด้วยนะคะขอบคุณทางโครงการกระทิงแดงสปิริตด้วย
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณ
โอเค
ที่ เห็นโครงการเพื่อสังคมของเรามีคุณค่าแล้วก็ฝากเผยแผ่ประชาสัมพันธ์ให้กับ ประชาชนคนทั่วไปได้รับทราบ เราจะได้อยู่กันอย่าง ปลอดภัยด้วยการบริโภคอาหารปลอดภัยนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว โมและพี่เกขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้งครับ
มนุษย์ทุกคนสามารถมีอาหารที่ดีและปลอดภัยได้อย่างเท่าเทียม เพื่อการพัฒนาศักยภาพในด้านอื่นๆ ให้ประสบความสำเร็จ กิจกรรมข้าวอินทรีย์วิถีคนไทย เป็นการเชื่อมโยงระหว่างเกษตรกรชาวนาอินทรีย์ และเหล่าอาสาสมัครที่ส่วนใหญ่เป็นผู้บริโภค เพื่อเข้าใจการทำเกษตรอย่างยั่งยืน และฟื้นคืนการทำนาแบบเกษตรอินทรีย์ที่เป็นธรรมชาติ วัฒนธรรมประเพณี อันเป็นเอกลักษณ์ที่งดงาม และพันธุกรรมข้าวพื้นบ้านของแต่ละท้องถิ่น มรดกอันล้ำค่าที่ชาวไทยต้องสืบทอดความรู้ทางปัญญา ซึ่งคนไทยทุกคนก็ต้องร่วมมือกันครับ และนี่คือสิ่งที่โครงการกระทิงแดงสปิริตส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอินทรีย์ในพื้นที่ต่างๆ เพื่อขยายแนวคิดนี้ไปสู่การรับรู้ของสังคม มุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปครับ สนับสนุนโดยกระทิงแดงสปิริต จุดพลังใจ ขับเคลื่อนสังคมไทย